วันนี้มาพักผ่อนที่ สวนป่า ริมบึงฉวากนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2566 นะครับ ก็บรรยากาศคนมาพักผ่อนหลบร้อนที่บ้านกัน มาความเย็นที่นี่นะครับที่ บึงฉวาก วันนี้เราพา มือเบ็ด มาตกเบ็ด เบ็ดพร้อมเหยื่อ นี่เหยื่ออะไรคือเหยื่อเนี่ยครับ เราอะไรทำเหยื่อ ลำ ไม่ให้ยายมาลำให้นะ ไหนดูที่ก้อนขนาดไหนนะดูที่
แต่นี้
โอ้โหก้อนเบลเลอร์เลย
ก้อนนี้เอาก้อน
<laughs> ใช้ลำใช่ไหม ไหนลำนะดูที่ โอ้โห นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหดูแล้วตัวนั้นเนี่ย เห็นไหม
ระวังตกนะ
กาว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย ไหนล่ะมันกระตุกยังมันกินเบ็ดยัง
ยัง
หืม มาแล้ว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  บรรยากาศบึงฉวากนะครับ บึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ บรรยากาศ วันนี้อากาศมันร้อนนะโอ้โหอยู่ที่บ้านไม่ไหว ต้องมาหาความเย็นตามสวนป่า วันนี้มาเที่ยวบึงฉวากกัน เฮ้ยไงติดมันกินเม็ดเบ็ดมานะ
ยังถ้ามันกินสายมันจะตึง
โอ้สายมันตึงไง
แล้วมันก็จะมีเสียงเงี้ย
ตึ๊ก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 โอ้มันจะดึงกระตุกทำไมไง
ใช่ ลอกตกปลาทะเลเอามาตกปลาที่นี่
เฮ้ยตกแล้วลื่นแล้ว
ยังมันตุอีกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะตึงแล้วเนี่ย
จริงๆมันต้องมีทุ่นใช่ไหมแฮม
อยากได้
ทุ่นให้มันลอยใช่ป่ะ
เพราะมันจะจมไป10 เมตรเลย
เนี่ยฮะ มันไปแล้วไงไปไงตกแล้วไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหม็นไหม
แฮมปลากินเหรอ
เออกินแล้วปลากินแล้ว
ปลากินยัง
เฮ้ยนั่งดีเดี๋ยวลื่น
โอ้ย แฮมไม่อยากตก ใช่ไหม เดี๋ยว ตรงนี้ซื้อตะกร้อมาสองอันดีกว่าเพราะว่ามันอยาก
อันนี้เขาเรียกเบ็ดอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเรียกคันเบ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่ลอกแต่รู้ว่าลอกมันเป็นลอกตกปลาทะเล
เนี่ยนะซื้อมาเท่าไหร่แล้วกัน
250
แล้วคันเบ็ดอ่ะ คันเบ็ดซื้อกี่ร้อย
200
เบ็ดนะ ขันนะ
ใช่คัน 200แฮมเยอะนะ
โอ้ ยังแพงนะยังถูกเนี่ย
แต่พระจาก600ลดเหลืออันเนี้ย
เอามาลดได้ไงอ่ะ
คือจัดโปรอยู่
จัดโปรไหม
น่าจะไม่กินเลย เอาขึ้น
มาแล้วตึงนะไงตึงแล้ว ตึงแล้วบอสติดแล้วมาแล้วกินไหม
ไม่กิน ไม่กินไม่กิน
อ้าวนั่นหมดเลย <laughs> เหยื่อหมดแล้วไม่ปลาไม่กินนักตวงนะ เอาไง
เฮ้ยบอลออกมา
เอาไงเอาเหยื่อต่อใช่ไหม ไหนเอาเหยื่อมาเดี๋ยว
อาหาร ว่าตีตะว่าจะตีไหม
บอส
ตี
เอาไปเอาลำเหยื่อกัน เหยื่อกัน
จะต้องจะ
ไหนเหยื่อทำไงอ่ะ
เอามาใส่ในตะกร้ออย่างนี้
อ๋อเหยื่อต้องมาใส่ตะกร้อไง
เดี๋ยวบอสถือไว้อะ
เดี๋ยว
บอสจะตะขอแทงตะขอแทงตะขอแทง
เดี๋ยวจะเคี่ยวเดี๋ยวพึ่งไปโดนเขา
แมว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 
ไหนนะทำยังไงอ่ะเหยื่อหุ้มยังไง
เปิดฝา
เปิด เอาไว้ข้างนอกก็ได้
ต้องมีนะคะ
ต้องหุ้มอย่างนั้นหุ้มยังไงล่ะ
ใส่เข้าไปแล้วใช้ถุงกดอย่างนี้เลย
โอ้บีบ ลำเขาเรียกลำไง
ใช่
ให้ยายมันลำก็ได้มั้ง ปลาได้กิน ไหนนะมันเป็นยังไงอ่ะ นี่ไง
กวนอึ
โอ้โห บอสบอกอะไรเนี่ยเหมือนนะไง เหมือนอะไรนะบอส
แฮมตีได้ไหม โอเค
เดี๋ยว
เหยื่อไม่หนักเวลาปลากิน
อ่ะ
จะได้
บอสโยนไงนะอ่ะดูดิ เฮ้ยดีๆจะลื่นนะเฮ้ย โอ้โหตายแล้วแฮมไปนั่นเองไหม
เฮ้ย ไม่ใช่
นะให้ไปแฮมก่อนให้ไป
เดี๋ยวสอน
ไป
มีหมดแล้ว
เดี๋ยวดูไป
ว่าเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเวียงโดน ตากล้องฮะ มันต้องงั้น
แล้วก็หมุน แล้วปั้นอีกทีนึง หมุนอะไรเนี่ย หมุน
หมุนออกหมุนเข้าอ่ะ
ข้าวถ้าหมุนออกสายมันจะออก
นั่นแล้วเห็นมาแล้วโอ้เนี่ยนั่นหมดเลยเหยื่อหมดแล้วเหยื่อไม่หมดไวยังอ่ะ
วัดติดเลยเอาขึ้นมา หมุนเลย
นั่น
พอแล้วพอแล้วหมุนแค่นั้นพอเดี๋ยวมีฟันโอ้ยจะหมุนสุดทำไม
เดี๋ยวหัวหัก
ที่สอนไว้หลายครั้งแล้วอย่าหมุนสุด จะตีไหม
มันพูดไม่เชื่ออะไรเงี้ย
ฮะ
มันพูดไม่รู้เรื่องหรือมันพูดไม่เชื่อ
ไม่รู้เรื่อง
โอ้โหอ้วนจังเลย
โอ้ยนี่พร้อมแล้วนะเนี่ย
เนี่ยขึ้นปอะไรแล้วล่ะ
เนี่ยขึ้นป.5 แล้วนะ
โอ้โหป.5 เนี่ย
จะขึ้นป.5 แล้ว
เอาก้อนแค่นี้พอ
ไหนนะก้อนแค่ไหนก้อนเล็กๆก็ได้มันต้องใหญ่หรอกเปลืองมันเปลือง
ก้อนเล็กๆเพราะเหยียบปลานิลไง
ฮะ
เหยียบปลานิล
ถ้าเกิดมัน เหยื่อนี่มันเหยื่อมันสำหรับปลาอะไรเนี่ย
ปลานิลปลานิล
ปลานิล
ทับทิม
ทับทิมด้วย
แล้วก็ปลากินพืช
ปลากินพืชเงี้ย
ตั้งหลายวันแล้วลุงก็ไม่ได้ไป
บอสมา
บอสไม่ปล่อยเหอะบอสมันเล่นนนเนี่ย นี่นะโอ้โหนี่ก็กินกันอย่างเดียวเลยชุดนี้ วงนี้กินอย่างเดียวเลยเนี่ย
มันจะบูดอะ
เนี่ยนะเกือบอย่างเงี้ย
เกือบแล้วรถตากแดด รถตากแดด ข้าวโพดก็จะบูด
เฮ้ยบอสบอส
บอสเดี๋ยว
ไม่เอา
เอาที่ เอาเวียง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  เวียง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  เวียงเวียงเอา
มาแล้ว
เดี๋ยว
ทำนะคะทำไว้จะเพิ่งเข้าไปใกล้
ไหนนะมันไปติดไต ไม่
พูดต้องปั้นไหม
นั่น มาเยื่อมันจะหมดอ่ะ
ที่ติดต้นไม้
ให้มันติดดิมาทางนี้นี่มายืนทางนี้นี่มาเวียงนี้นี่
เอาน้องหูน้องแฮมมันอ่ะ ป้ากลับแล้ว งานต่อ
นั่นเลย
หนูก็รอ
อยู่กันที่ไหนอ่ะเนี่ย
อยู่หันคา
โอ้หันคาโอ้ยแค่นี้เองดิ
บ้านเที่ยงจ้ะ
โอ้บันเชียนนี่ไง อยู่ตัวเมืองดิบันเชียนเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวจะตีไม่ถึง
ไม่ได้ไปไหว้หลวงพ่อทักทีเนี่ยบันเชียนเนี่ย
พี่ขอตีก่อน ขี้เกียจใช้ถุง ฮะใช้ถุงมันปั้นไม่ได้อ่ะ แหละไม่อึ เราบอกว่าทำก็ทำสิเราบอกมาทำก็ใส่
ครับวันนี้เรามาพาตกเบ็ดนะครับการตกเบ็ดนี่ เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนตกเบ็ดนะครับแต่ว่าคนตกเบ็ดคนนี้นะครับ ไม่เคยตกได้เลยครับ <laughs> ได้ไหม เอาเวียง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  เวียงแล้วตอนนี้จะเวียง เอาไหนแล้วเวียงอ่ะ โอ้โห นู่นป๋อมนู่นแล้ว ดูที่ให้ได้สักตวงที่ จะถ่ายไปให้แม่ดูหน่อย เออไม่คุ้มสตังค์สมั้งเนี่ย
โลกตัวนี้อยากพัน
เนี่ยไปนั่งที่ยายก็ไป เดี๋ยวถ้าเกิดปลาใหญ่ปลามันดึงเบ็ดไปด้วยเลยไหมดึงไหม นี่เอาหัวมาทางนี้นี่
ได้ดูหัวมันดีมันขยับอ่ะ
ขยับไหมนะ
ยังว่าเหยื่อมันนาน
ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ต้องรอ คันที่หิว เอาไว้ใช้สำหรับ
เนี่ยนี่คันอะไรเนี่ยเวียงได้ไหมเนี่ยอันนี้เวียงได้ไหม เฮ้ย อือหือ อะไรนะ
ลองบ้าก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวหยุดกล้องก่อนหยุดแค่นี้ก่อน10 นาทีแล้วตกมานานปลาเหยื่อหมดไปครึ่งกระป๋องเลยมั้งเนี่ยแฮมลำอ่ะ
ยัง
ยัง อ่ะแค่นี้ก่อน